สบายดีเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวพล Channel คือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาอยู่สระบุรีเนาะครับเนาะมาทำอิหยังนี่พี่ สวนหยังเนี่ย
บ้านเมล็ดหวาน
ตอนนี้เราก็อยู่บ้านเมล็ดหวานแล้วนะครับ เราเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะทำงานแล้วครับ ลมแห้งแห้งครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง เนี่ยครับ อ่าคืองามแท้ สบายดี FC แฟนเพจผู้น่ารักทุกคนเนาะครับเนาะและ FC ทั่วโลกครับ ก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ บ่าวพล Channel เนาะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดโรงงานแล้วครับ นะครับ สู้ต่อครับ นะครับ